ผู้สาวปั่นน้ำปั่น
ประมาณ
ชื่อหยังน้อผู้สาว
ชื่อนา
โอ้ย อยากได้แขวแล้วเดะ
งามเนาะ
<laughs> แขวงามเนาะ
คือตาหัก
อ่า ชื่อน้ำ
ก็เขียวบางนี่
เอ้ย อันโสดบ่ ข้อยสิจองให้น้อง <laughs>
มาเปิดนี่ด้วยบ่
อืม ป๊าด กล้องหั้นวิวหั้นงาม แต่ว่าคนนี่บ่งาม <laughs> สบายดี กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงอาอาเบิดซุผู้ซุคนเด
สบายดีเด้อ เอฟ ซี น้องรัดสายกิน
้อ แม่น มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัฐเนาะ
อืม
มาพ้อกับน้องรัฐและก็สาวน้อยพี่น้อง
แล้วก็สาวหน่อยจ้า
มื้อนี้น้องรัฐมาอยู่วัดเนาะ ให้สาวน้อยเพิ่นพามา อ่า
อิหยัง
ล้างซวยว่าซั้นซะ ฝันบ่ดีแหน่มา
แม่น
อ่า เฮ็ดน้ำรด สูดน้ำรดนั่นแหละพี่น้อง
พาน้องรัดมาเฮ็ดนำรถ
มาล้างซวยแหน่เพราะว่าน้องรัฐนั้นฝันบ่ดีหลาย หลายคืนเลยนะ ฝันบ่ดี ฝันเรื่องเกี่ยวกับแนวบ่ดีหั้นแหละหลายอย่างพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นหมู่คู่ ฝันเห็นอ้ายคำแสงบ่ ครอบครัวบ่ ฝันแบบฝันเป็นตาย้านหั้นนะ ก็เลยแบบ เออ
มันฝันหลายมื้อติดต่อกัน
แม่น ให้สาวน้อยเพิ่นพามา อั่น เฮ็ดน้ำรดล้างซวยซะเนาะ
แม่นมันจั่งอิหยังสิดีขึ้น
เพื่ออั่น ความสบายใจเราแหน่หั้นแหละ เราฝันบ่ดีแหน่หั้นแหละพี่น้อง
แม่น
ตอนนี้เราก็สิพากันเดินทางกลับพี่น้อง
แล้วก็จั่งสิไปแวะ
เรา อ่า เฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิไปแวะกินตำส้มเนาะ
อยู่ร้านดัง
อยู่ร้านดัง ร้านอิหยังเกาะเฮ้ย
บ่เว้าเด้อยู่วัด
เออเนาะ
ไปฮอดพู้นเราจั่งเว้า
ไปฮอดพู้นจั่งเว้าเนาะ โอเคจ้ะ
พี่น้อง
เดินทางกันไปเลยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านตำส้ม
อู้นกพิราบ นกแอ่นเนาะบ้านเราเนาะ
อืม
ชอบกินแต่ชาเขียว
บ่มันบ่มีอยู่นี่
มีนี่ดิ
บ่ตัวนี้มันเป็นน้ำเป็นผงน้ำซื่อแม่นบ่หรือว่าปั่น
โอ้เป็นผง ปั่นก็ได้
ดูส่งหน่อยไหม
ฮะ
โอ้
ตัวนี้เป็นปั่น ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดร้าน อ่า ตำส้มแล้วเนาะ
กินโกโก้มื้อนี้
เอาป่นติล่ะ อืม ปลาแดกเลาหอมอหลีเฮ้ย
เอาหยังเจ้าหั้นปั่นหยัง ชาเขียวบ่
ขอปั่นชาเขียว
โอ้
เออ เอาปั่นมะพร้าวก็ได้มะพร้าว
จริง เอาปั่นโกโก้
ทุเรียนบ่อันนี้ อิหยังอันนี้
เอ่อทุเรียน
เออ เอาทุเรียนซะ
ปั่นให้ข้อยก่อนเด้อมันจั่งบ่เหม็น
นี่ฮอดร้านเลยค่ะแล้ว ว้า ปลาแดกเลาหอม
ข้อยเห็นตั้งแต่ในคลิป
เพราะว่าในคลิปอันนั้นเดะ
สาวปูเป้
ติดตามปูปีมากวะ
แม่นเลาสิมาแต่โดนเดะ
แม่น เพิ่นเว้าคักอีหลีไผก็จนลั่งเลยนะ
อ่ะซีเบิง
เออ
คลิปนั้น
คลิป
พอได้ขายอยู่ติเอื้อย
อืมพ่อได้ขายอยู่
แม่น เบิ่งปลาแดกเลาเป็นตาแซ่บอีหลี หอมหอมเนี่ย เจ้าอันนี้เองบ่ปลาแดก
ปลาแดกต้มเอง
โอ้
สูตรเพิ่นเองจ้า
หอมอีหลี
จากแม่ค้าเอง
อืม เราสั่งตำทะเลไปเนาะ อันนี้แม่นราคาอยู่หน้าร้านเลาเลย อยู่ทางเข้าวัดจอมเพชรพี่น้อง
สารพันคอบ่
แม่น บ้านดอนค้อ ข้าวบ่ทันกินกินตำส้มเลย
อืม
<laughs> เอาท้องมาใส่ตำส้มแล้วโดยเฉพาะ
อยากตั้งแต่เห็นคลิป
แหม
ว่ามีโอกาสจั่งใดก็บ่ได้มาจักเทื่อ
อืม
สิมา
เพิ่นก็ว่ามื้อกินคือกันเพิ่น
ว่าเออเพิ่นสั่งนำเรื่อยๆบ่
คันเพิ่นบ่คาเวียกเพิ่นก็มาสั่ง
โอ้เอ้าเลาบ่ได้อยู่เมืองโขงพู้นน่ะเอื้อย
บ่ได้อยู่นี่
บ่โอ้ยคิดว่าอยู่เมืองโขงพู้นแหละ
เลาอยู่นี่บ้านเลาอยู่นี่เออ
แม่นบ่
อยู่แคมป์ท่านี่เรือนเลา
เออ <laughs> คิดว่าอันนั้นเรือนเลาอันบ้านเลาอยู่อันเมืองโขงพู้นแหละค่ะ
แล้วคนอยู่นี่
เออ
คนในบ้านนี่แหละคนในบ้านคอน
บ่ โอ
เลาส่ำกับเจ้าแต่ว่าซาวสาม
้
เลาเป็นเอื้อยเจ้าปีหนึ่ง
ซาวซาวสี่ข้อยซาวสามข้อยเฒ่ากว่าเลาซ้ำ
ซาวสี่
<laughs> อืมสาวปานน้ำปั่นชื่อหยังน้อผู้สาว
ประมาณ
ซื้อนา
โอ้ยอยากได้เขียวแล้วเดะ
งามเนาะ
<laughs> เขียวงามเนาะ
เป็นตารัก
อ่าชื่อน้ำ
ป๊าเขียวบักใหญ่
ข้อยอันโสดบ่ข้อยสิจองให้น้อง
โสด
เออ
ทางนี้ก็โสด
โสดเนาะ
เออ
โสดอัน
โสดลูกติ
คุมตาเขียวเด้อ
อันนี้โอเค
อันนี้เราสั่งจะปั่นโกโก้
มันเจ้าปั่นทุเรียน
ข้อยปั่นทุเรียนมักแท้ๆเดะทุเรียนนั่นแฮ่งสิเบิดยามแฮ่งแพงเนาะใครแต่ว่ากินแล้วตอนมันถูก
แม่น
เอ้เราสั่งเด้อพี่น้อง
อืม
ป๊าไปเดี๋ยวไปท่าเลาอันนั้นซะท่าเลาอันนั้นเฮ็ดแล้วจั่งไปเจอกันซะพี่น้องไปมาแล้วโกโก้สาวโกโก้สาวโกโก้
น้ำลายแตก สิ
สาวโกเก๋
อืม
คือเห็นอยู่เฮ้ยสองคน
โอ้ย เฮียไปเสียลูก เต็มพี่น้องต้องให้เต็มจอ
นี่ค่ะโอเคพี่น้องอันเรามีแนวสิมาเว้าพี่น้องเรื่องสาวน้อยนี่แหละ
สิได้เซาถ่ายคลิปแล้วเด้อพี่น้อง
สาวน้อยอัน เพิ่นมีข่าวร้ายมาบอกบ่มีข่าวดีจักอย่างพี่น้อง
เฒ่าแล้ว ข้อยอยากไห้เดะค่ะ
ก็คืออ่ะให้เจ้าของเพิ่นบอกเองซะ
แต่กี้หั้นกล้องมันตาย
มันตก
มันตก ข้อยเลยได้ยืมกล้องอ้ายศรีถ่าย
อืม
บัดนี้มาบัดนี้ มื้อ เล่นได้ดีอยู่เมื่อคืน จะได้แต่ว่าจอสัมผัสบ่ได้พี่น้อง
มันบ่ได้ตกบ่
บ่ ก็เล่นได้ปกติ
เออแบบว่ามันค้างเลย
แม่น มันเป็นแบบ
กดบ่ได้เลย
สัมผัสบ่ได้ มันเป็นคือจั่งซี้แหละทุกคน
จอมันขึ้นอยู่แต่ว่ามันสัมผัสบ่ได้พี่น้อง
แม่นของมือสองอะนะ มันเคยได้เปลี่ยนจอแล้ว ฮอดอายุมัน
มัน เพิ่นอันตอนเพิ่นซื้อหั้นเพิ่นว่าแบตมันร้อยคันข้อยเว้าว่าคันแบตมันร้อยหั้นแม่นโทรศัพท์เขาเปลี่ยนมาแล้ว
แม่น
บ่ดีข้อยย้านเขาเปลี่ยนบ่ดีซ้ำบ่จัก
เปลี่ยนเบิดเปลี่ยนเบิดหน่วยแหละ
อืม
อีกอย่างอ้ายศรีเพิ่นก็ซื้อแพงหั้นนะ
ซื้อแพงแถมบ่ดีแถมแบบ
แม่น
ถูกของเขาย้อมแมวว่าซั้นซะ
สาวน้อยคือสิบ่ได้ ได้ใช้โทรศัพท์โดนเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ่ายคลิปก็สิเอาลงช่องอ้ายศรี โอ้ เอาตัวของอ้ายศรีหั้นแหละก่อนเนาะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นเชื่อม อั่น
มันเมื่อยแล้วทุกคนมันเมื่อยเปลี่ยนจอละ
ช่องอยู่นำกันสลับกัน
เปลี่ยนเที่ยวหนึ่งล้านปลายสองล้าน
อืม เป็นสิบเทื่อ เอา เอาไปเปลี่ยนมาซื้อใหม่ โฮมซื้อใหม่ดีกว่าค่ะ
เปลี่ยนก็ประมาณคันเงินบาท โอ้ คันข้อยเปลี่ยนแต่พู้นมาได้หน่วยใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
สองพันปลาย
อันนี้ว่าสิเปลี่ยนก็ประมาณสองพันกว่าบาทนี่แหละ
อืม
เปลี่ยนจอ
เพิ่น ทางล่างก็แตกเบิ่งเด้อ
หมุนเบิด
แกะออกได้บ่นี่
ทางหลังนี่แตกแต่โดนแล้วมันสิแตก ทางหลังนี่แตก โอ้ เป็นปีแล้วบ่ได้เปลี่ยน
อืม พี่น้อง
กล้องก็หมุนเบิดพี่น้อง
เห็นบ่
คือสิบ่ได้ใช้โทรศัพท์แล้วแหละบัดนี้
จนแตกเบิด
เพราะว่าเมื่อยเปลี่ยนละ
ตาย้าน
ตัวนี้บ่แม่นว่าบ่ได้รักษาเด้อพี่น้อง
ส่ำ
สาวน้อยรักษาสุดสุดเดี๋ยวนี้
เออ ส่ำโทรศัพท์อะนะ
เพราะว่า มันเป็นของมือสองนะ มันถูก ถูกหน่อยหนึ่งอะนะมันก็แตก
มันก็แตก
ตกหน่อยหนึ่งมันก็ฟูอะนะ เพราะว่าเรา
เด้มาแล้ว
เครื่องเขามันอันนี้มาแล้วว่าซั้นซะ
ป๊าดตาแซ่บอีหลี
นี่แหละ
ตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
ป๊าด
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สมแล้วว่า อั่น อันนั้นอีหลีเนาะ
เฮ็ดป๊าดเบิ่งเฮ้ย
ป๊าด พี่น้อง เอาบ่เห็นเลย
โอ้ย กล้องอันนี้ก็อยากลง มาเอามากิน
ขอถอดอาวุธก่อน
จั่งว่า น้องรัฐมาแจ้งข่าวไว้ ย้านแบบว่า เอฟ ซี ถามหาหั้นเนาะ
สาวน้อยไปไส
สาวน้อยเป็นหยังคือสิบ่ตอบแชต สิว่า
บ่ม่วนพี่น้องเอ้ยเป็นแบบบ่ได้เล่นโทรศัพท์
สาวน้อยเพิ่นโทรศัพท์ตาย
เป็นเหงาเหงา
เป็นคน
เอาบ่เอาบ่ตำใส่เนาะ
โอ้ย บ่มีโทรศัพท์ก็คือแบบขาดใจแล้วนะ
หั้นแหล้ว
เคยลิ้น
แหนมเบิ่งไอ้สีเล่นก็ส่องนำเลาอยู่ โอ
ขนาด
้
ขนาดว่าได้ลิ้นสี่ห้านาทีนี่ก็ยังอยากสิเป็นสิตายว่าซั้นซะ
บ่ได้เล่นแต่ละเช้าพู้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็จนสองโมงปลาย
มาเด้อพี่น้องตำส้มนำกัน
อืม มักรสชาติแบบนี้ล่ะ อืม ส้มหวานนัว
บ่ได้แล้วเนาะ
อืม คักคัก แซ่บพี่น้อง
ส้มกับเอื้อยปูเป้แล้วเว้าเลย อิหยังก็ได้ บ่ได้
<laughs> ปลาแดกอีห่า อิหยังวะ ปลาแดก
ใจหีเหม็นแหละ
อีห่านี่ก็จักแม่น โอ้ยเนาะ เป็นตาหีเหม็นคัก
อืม กุ้งก็ตัวบักใหญ่
มาแล้ว แล้วเจ้าของร้านเพิ่นกินนำ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาตัวใหญ่อีหลี
อืม อืม กุ้งเด้งเด้ง อืม อืม
อืม แซ่บเนาะ
อืม ป๊าดเอื้อยเจ้าคือตำแซ่บแท้ ป๊าด สุดยอด
รสชาติที่ถูกใจเลยนะ
ผู้ใดไกลไปไกลมาเด้อพี่น้อง ทางเข้าวัดจอมเพชร
แม่น
อยู่นครปากเซ มาแวะอุดหนุนเอื้อยเพิ่นได้เด้อ
แซ่บพี่น้อง ปลาแปลกเนาะ
แซ่บเอาคอรับประกันเด้อ ปลาแดกแบบนัว นัวแบบคักนะ
มาเด้อพี่น้อง เข้าไปข้างในมันมีคาเฟ่ว่ะ
จั่งว่าบ่ได้เข้าโดนละ หลายหลายปีแล้ว
มันก็ว่า ประมาณเด้อเทื่อกะมาแต่วัดนี่แหละ กูจงเทื่อก็บ่เคยมา
เคยมาอยู่ตอนเรียน
อืม
เท่าใดปีแล้วแต่คราวเรียน ม. หก ม. เจ็ด
อืม แซ่บเลยพี่น้อง
อืม
นัวคักเนาะ
อืม แซ่บ
แวะได้อีก
ตำสุกคือสิแซ่บกว่า คักกว่านี้อีกบ่จัก
เนาะ กินข้าวกับตำซุงเนาะ
ตำหมี่เนาะทุกคน เจ้าคือ
เอาอีกบ่
โอ้ กินมันเบิดก่อนจั่งเอา
ก็เรื่องตำแล้ว
มาเด้อ
ตำสุกล้างใจ มาแล้ว ปั่นทุเรียน
ผู้ใดใจดีก็ <laughs> ซัปพอร์ตเราหน่อยแหน่เด้อพี่น้อง
อืม
สิเอาไปโทรศัพท์ไปแปลง ลางเทื่อก็สิบ่ใช้เลยคันบ่มีเงิน
อืม แป้งก็ใช้เงินหลาย iPhone
ประมาณสองพัน
สองพันกว่าบาท
แม่น เพราะว่าเราเอาจอเป็นจอปลอมเดะ
อืม
คันจอแท้มันบ่ได้ สองพัน
อืม เจ้าแท้ก็ส่ำซื้อใหม่พู้นแหละ
แม่น คันเราสิเปลี่ยนจอ เราเปลี่ยนส่ำเราใช้ได้ใช้ก่อนซะ แต่ว่า
จอจีนแดง
คันเป็นไปได้ก็อยากได้หน่วยใหม่พู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าจอ อันนั้นกล้องมันลางเทื่อก็ได้ลางเทื่อก็บ่ได้
กล่องมันหมอก
มันถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้อง
กล่องหมอกลง
กล้องหลังก็บ่ได้
ของข้อยยังตกเมื่อคืน
เด้ อืม
ตุ้ม ห้องเพลงในห้องน้ำ
อยู่เลยเลยจ้ะ
อืมมันบ่มีแนววางเลยวางใส่หัวก๊อก
อืม แซ่บอีหลี
กันก็แซ่บ
นัวเนาะน้องรัฐเนาะ
อืม
อื้อ ปลาหมึกของบักหลาย
ปลาหมึกอันนี้แซ่บเนาะ
อ้อ อืม กรอบ
มันบ่เหนียวหั้นนะ คือปลาหมึกโตอะนะ
อืม
เหนียว
โอ้ มันเป็นแบบเวลาเราหยำมันนุ่ม มันหยำกรุบกรุบนะมันกรอบ
อืม อืม แล้วก็มี เอฟ ซี ว่า อั่น พวกเราบ่ไป อ่า เชียร์อลิตาบ่ เป็นหยังคือบ่ไปเชียร์อลิตา พี่น้องเขา
มันบ่
อ่าประกวดวันที่สามสิบเด้อ
มันบ่ทันฮอดมื้อ
คันพวกเราไปเราก็ต้องได้เช่าเนาะ
มื้อประกาศประกาศผล
เช่าห้อง เพราะว่าเขาแข่งอยู่ในสวรรค์
แม่นเราต้องไปวันที่ยี่สิบเจ็ด เราสิไป ใกล้สิฮอดเราจั่งไปเนาะพี่น้อง คันว่าไปหลายมื้อ
มันต้องใช้เงินหลายว่าซั้นซะ
ใช้เงินหลายค่าเช่า
กินยากแหน่
ค่าเช่าห้อง
กินยากแหน่ น้ำมกน้ำมัน
อืม
ไปหั้นมานี่แหน่
แต่ว่า
หลายเนาะ
อดีตาเพิ่นก็บ่ได้อยู่เรือน เพิ่นไปซ้อมตลอดเด้
อืม
เราก็เกรงใจเพิ่นคันไปนอนอยู่หั้น
อืม
เลยว่า เอ้อ ถ้าไปมื้อเพิ่นแข่งซะ
คืออืม ใกล้สิฮอดมื้อ
อืม
จั่งไปพี่น้อง แต่ก็เว้าให้อ้ายเผิ้งเนาะ อ้ายเผิ้งเลาก็เลาะถ่ายคลิปหาเงินเลาคือกันพี่น้อง
แม่น
บ่ต้องเว้าให้เลาหรอก
เลาแฮ่งก็ขยันลงคลิปคุมื้อ
อืม
เลาไปบ้านบ่ร้อนมาหยังกับอ้ายศรีเนาะ ทุกคนก็เปลี่ยนแปลงหั้นแหละ
แม่น ต่างแต่แบบว่าอลิตาหั้นบ่อยู่เรือน เขาก็แบบว่ามีเวียกบ่คือกันว่าซั้นซะพี่น้อง อลิตาก็ไปถ่ายแบบถ่ายงาน สิไปให้นั่งเฝ้าซุมื้อซุมื้อมันเป็นไปบ่ได้เนาะ
ได้ซ้อมเด้ ซ้อมย่าง
อืม
ซ้อมย่าง ซ้อมเต้น
แบบกิจกรรมของเขาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ซ้อมเว้า ซ้อมย่าง
แม่น
คุมื้อนะ
อันว่า
เพิ่นบ่ให้ว่าง
อืม น้องรัฐก็ว่า โอ๊ะ น้องรัฐว่า อ้ายคำแสก็ว่าสิชวนมาบ้าน มานำอีกอยู่บ่
มื้อใด
จั่งว่าอีกสองสามมื้อ
เมื่อจะได้โทรศัพท์ตายแล้วเดะ
เออ
สิบ่ได้เหงาบ่
ก็สิได้ไปนำอ้ายศรีหั้นแหละ อ้ายศรีก็สิว่าไปบ้านบ่าวดอนอีก
ผู้ที่ตายบ่นี่เฮ็ดจั่งใดเดะ จนมื้อหนึ่งมันใจสิขาด
สมพ้อว่าโทรบ่ติดเบิ่งสิออกมา
อืมเจ้าแชตหาข้อยหั้น ข้อยก็จนว่าสิแชตหาเจ้าแล้ว
อืม
ตื่นมาจับโทรศัพท์มาสัมผัสบ่ได้ เอาแล้ว นั่งคิดเหิงเติบ
อืม ตำส้มแซ่บ อืม ปกติหั้นไปกินตำส้มน้องรัฐสิบ่กินอันนี้เดะ
แม่น
พวกอ่า
แครอท
แครอท บักหุ่งอิหยังนี่ล่ะ
เนาะ
อืม อันนี้กินจนเบิด เบิดก่อนตอนอีก <laughs> คือตำแซ่บ ตำสุกแฮ่งคักอยู่แต่ปลาแดกเลยเนาะ
อืม มันสินัว
เสียดายเลาบ่ อันนั้นขายต้มไข่
อืม นึ่งไข่อะ แล้วก็ลูกชิ้นเนาะ
อืม ทำไมอีกอะ
ถามว่าหยัง
เอื้อยเจ้าบ่ได้ขายทอดลูกชิ้นนำบ่
มันเบิด
อือ
เช้าสิไปลืมซื้อมา
เออ
โอ้ มันเบิด
<laughs> ราคาอยู่ แต่ว่ามันเบิด อืม ขับรถ ช่วงเช้านี่ สิเมือห้องได้อยู่บ่บุ
หึ
เรานี่นะ
เออ
มีทางลัดอยู่บ่
มีตำรวจ
แต่ถามเลาอยู่
เออ เออมีอีดอก
ตำรวจลักพี่น้อง ตำรวจตั้งด่าน สองสาวก็หน้าซีด
ข้อยย้านยะ
ขี่รถจอบเบิ่งเอาหั้นแหละ
เขาเห็นเราก็โง่ขึ้น
จอด อืม
เราก็นั่งเล่นอยู่แคมทางแหล้ว
แต่น่าอายเนาะ คันสิท่าฮอดค่ำ
คันสิขี่ขึ้นไปคืนก็มีอีก
สิเป็นไปบ่ได้ อืม
สิไปงานจีรอนจ้ะ
<laughs>
โอ้เนาะ
อืม แซ่บ อืม อืม ขายมาอีก
เฮ็ดอีกแล้ว
อืม มันจั่งส่วง
จะบอกได้เอาเพชรแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ได้มากินแล้วเนาะตำส้มแซ่บ ในคลิป อันนั้นเอื้อยปูเป้บ่ชื่อเลา
แม่น
ในคลิปเอื้อยปูเป้พี่น้องแซ่บสมคำ
ลำดื้อ
เลาเว้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อ บ๊ายบาย ผู้ใด อ่า อยากซัปพอร์ตสาวน้อยก็สามารถติดต่อมาหาน้องได้หรือว่าอ้ายคำศรีได้เนาะ
ซอยซะหน่อยเด้อพี่น้องอันนี้นี่คันบ่อันนี้รอบ่เบาเด้บ๊ายบาย
บาย ต่อพี่น้องปิดคลิปไปแล้วยังสิมาต่ออีก <laughs> เบิ้ลสอง
น้องรัดเพิ่น ตาใหญ่กว่าท้อง
สบาสุก
ตอนแลงไปบ่ไปลิ้นฮ้านเบียร์
ฮ้านเบียร์อยู่ไสเจ้า
ไปเล่นฮ้านเบียร์จะอยู่ไสฮ้านฮ้านโซบะเขาเปิดว่ะ
ฮ้านเขาบ่เปิด มีแต่ฮ้านหัวปิ่นเปิดแล้วซะบ่โซบาฮะ
ฮ้านใดเปิด โซบะเปิดแล้วว่ะ
ยัง
หานั่นเด้สนิทบา
สนิทว่า โอ้ หาไฮโซบ่กล้าไปเด้อเฮ้ย
โอ้ยส่ำกันกับโซบาเบียร์กะเพียงแต่มัน
บ่ม่วนบ่แม่น เฮ้ย
อะไรซื่อๆ
เอ้า
บ่าวสุกเพิ่น อั่น ชวนไปดินฮ้านเหล้าฮ้านเบียร์พี่น้อง เด้อ สวัสดี เอฟ ซี ข้อยตินะบ่าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออพูดถอกพูดไทยอีกเนาะ
สวัสดี
เป็นงานเด้ มาแตบบ่ เจ้าเขามาแตบบ่น่ะบ่าว
คืออะไรแล้วพา เอฟ ซี มาขึ้นมาบ่
<laughs>
เป็นตัวเชียร์คะแนนมันแนว
แต่ว่ามา มาตอกมาแตบ เอากินกินกินนะสาว <laughs> เพราะว่า
อิ่มล่ะ
ของแซ่บๆเนาะห่อกับบ้านเราตายใหญ่กว่าท้องเนาะ
แซ่บอีหลี
ปิดคลิปแล้วพี่น้องมาต่อให้เบิ่งจักหน่อยนะ <laughs>